อันนี้เป็น ร้าน Arrow นะครับ B67 จะเป็นสัญลักษณ์คนง้างธนูนะครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูนะครับ มีหนังสือ มหาภัยไวรัสล้างโลก200 บาทนะฮะ เทรดหุ้นให้รวย ลด 20% อันนี้เป็นหนังสือ ภาพ นะครับสำหรับเด็กนะฮะ อันนี้เป็น ห้องในเต็นท์นะครับ Wonderful Thing นะฮะ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้เป็น Positive Thinking คิดบวก 150 นะฮะ นี่ก็ที่เขาเปิดดูนะครับอันนี้เทรดหุ้นนะครับ Anatomy นักวิ่งนะครับ416 บาท The Prince เจ้าผู้ครองนคร อันนี้เป็นโซนเล่มละ100นะครับ สัญญากับผมนะครับพ่อ โจไบเดน เหนือคู่แข่งเหนือกว่าฮาร์วาร์ดนะ เป็น บูธของร้าน Arrow นะครับ เทพนิยายจีนนะฮะ หนังสือมาใหม่ คนนอก โอ้ อัมเบิร์ตคามุสเนี่ยครับ หรือที่เรียกว่าอันแบร์กามูนะครับอ๋อเรื่องนี้เคยอ่านตอนเด็กๆนะครับ236 บาท รู้สึกว่าจะพิมพ์ใหม่นะครับ